ตติยัง กรณียเมตตสุตตัง กรณียมา
ทกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจสากโกอุชูจะสุหุชูจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานีสันตุสโกจะสุภโรจะอาปกิจโจจะสัลลหุกโวติสันตินทริโยจะนิปโกจะอาปคาโภกุเลสุอนันุเคโทนะจะคุทางสมาจเรกินจิเยนวินโยมเรอุปวัฏยุงสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาติตสาว ทาวราวาอนวเสสาธิคาวาเยมหันตาวามัชฌิมารัสกาอนุกทูราทิทาวาเยจะอธิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยทกาทจินางกินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญาณัญญมัญญาสทุกขเมชัยมาตายถานิยังพุทธังอายุสาเอกพุตตมนุลาเคเอวัมปิสัพพภูเตสุมานสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโรกัสมิงมานสัมภาวะเยอปริมาณังอุทธังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปัตตังทิทังจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสวิคตมิโทเอตังสติงอธิทายพระมเมตังวิหารังอิธมาหุทิทินจะอนุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกามเมสุวินัยเคทางนหิชาตุคาปไสยังกุณเรติติ